โอ้โหปรากฏจริงๆครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ
เป็นไงครับ
ปรากฏคัง
ปรากฏทาง
ครับผม
เบ็ดขาดไปเลยนะ
เบ็ดเบอร์12เห็นหลังเลยเมื่อกี้
กดคำนะครับ
ปรากฏคังกินเฉยเลยพี่
หลุดไปหนึ่งตัว
ใหญ่เห็นหลังเลยพองัดขึ้นหลังเลยไม่วิ่งเข้าป่า สาย25ไม่เหลือครับ
ไม่เคย
ไม่วิ่งเข้าป่าเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเบ็ดก่อน
กดวูบเลยนะ มาตามสมือ
จมมิดเลยหมด ยกหลังโผล่เลยเมื่อกี้ไม่ยอมให้ลง ตอกขึ้นโยกนะ นึกว่าจะจม ตอกมือฟึบๆแล้วก็ยกขึ้นมาเมื่อกี้ มีลุ้นอยู่
ขอเก็บสักตัวนึง
เอาเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่พี่
นี่ด้วยนะมันจมปุ๊บแล้วมันยกขึ้นมานี่ยกมาแค่ไหน
มันยกสูงเลยพี่ ใช่ครับหรือว่ามัน ยกมากลางๆก็ได้แต่ยกด้วยความไวอ่ะ ยกขึ้นไวๆพี่ต้องรีบสับมันอ่ะเหมือนมันคาบขึ้นเนี่ยก่อนที่มันจะปล่อยเหยื่อ ตอกแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น สวยสวย
สายมันใหญ่ไงปลามันระแวง ตอก
ไม่น่ารอดตัวนี้
ส่งหน้าห้องนอนเลยนะเนี่ย
เราพาแบบ เราพาจะทำเพลงเรา เข้ามา เฮ้ยก็มีเพื่อนใหม่เยอะเลยดิครบทุกม.4แล้วถูกไหม
<laughs>
ม.4 แล้วไม่ต้องเสี่ยงเลยนะดิ ก็หาว่าแต่ ไป ก็ต้องรวม รอบ นี่โรงเรียนพอ ใจว่า รวมกัน มันก็ต้องมีคนที่แบบ
ช้อนขึ้น มีอาการตอด แบบระแวงระแวง ตอด ลงติดลงติด จะวัดแล้วนะครับ
สวย สวยไม่น่าพลาด
จะวัดแล้วนะครับ เหมือนปลานิลตัวเบลเลอร์เลย
อืม
ไปไม่เป็น ปลานิลน่าจะเกือบ2 โล
อือหือ
จะ2 โลแล้ว
โตมาก
ปลานิลไซส์นี่ปลานิลไซส์เขื่อนเลยครับโดนมิคาโดะเข้าไป ไปไม่เป็นครับไม่มีการทิ้งเซฟ หวดตูมเดียวเลยครับ ใหญ่มาก ครับ ติดเพดานบน เบ็ดติดเพดานบนอยู่ นะครับตัวเบ็ดฝังติดเพดานบนอยู่ ตัวเบ็ด BKK ชินุ BKK นะครับ โอ้โหกระเด็น
ด้านนี้
แรงดีตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวโชว์ในวิดีโอก่อนนะ อือหือ
ใหญ่จริง
ประมาณกี่โลครับ
2 โลได้ครับ